สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ นี่ก็กำลังเตรียมนะคะ กับข้าวพระนะคะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ วันนี้ก็มาช่วยงานบุญบ้านพี่ปานนะคะ
เหลือจะกระตุก
จะอันจ้ะ
มีส่วนร่วมเหรอลูก
ออฟเหลืออีกอันหนึ่ง
มีส่วนร่วมหรือเปล่า
ออฟเลย
เตรียมข้าวพระนะคะ
นี้เลยเมาหัน
มันนึ่งข้าว
หนาวอยู่ลมตอรถน้ำยางตั้งอะไรวะ
โอ้ยไปแล้ว
เออยังมันหนาวก็ต้องได้ความหวาน
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ห้าหกเจ็ดอีกสองอัน
หวาน
อีกสองใบ
เมนูต่อไป
ลาบ
จัดมา อะไรนะทีนี้ หวานเนาะ หวาน ก็หามองตั้งเลย แต่ก็จะกองก้นจะดูแล้วนะ ไม่เป็นไรแต่ก็อย่า อย่าถ่ายลงลงมาก็พอ จะพยายามนะ เพราะว่า ไอ้ถูกสลบในใจ
ไปทั้งเลย
โอเคไหมเอาไปไปไกลก็
ติดขอบก่อนวางไว้ไม่ได้
สวัสดีนะคะ อยู่ช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง ชาแนล นะคะ นี่ก็เตรียม อาอาหารพระนะคะ
เด็ดยัง
ฉัน ไม่รู้สามีไม่นึ่งข้าวหรือบอกฉันมาตั้งแต่ตีสี่
นี่เราไป
มีก่อน
อันนี้อันเชื่อเฮ้ย
วางไว้ก่อนจ้ะ
ครบไปแล้วเฮ้ยถ้วยมันบดจัดมา
เยอะแยะจัดไป
เอาเอามาจัดตรงนี้มาอีกเหรอ
เอาไปอีกใส่ถาดใบเจ็ดใบค่ะ
เอาเฮ้ยอ่า
เอามาทำไมฟ้า
อุ้ยกันกระโบเห็นเนาะ ว่า
มดตัวนี้บอกคุณปา
หาอีกเจ็ดใบ
ลาบยังไม่ครบเยอะแยะเยอะแยะด้วยเยอะแยะเลย
เอาตัวน้อยมาก
เอาที่มันเหมือนกัน
เยอะแยะเลย ราบค่ะราบ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยลาบไม่ครบจ้า
ราบยังไม่ครบจ้าไม่
เฮ้ยมันแปด
แปดแปด
เอาเอาเฮ้ยไม้ละแปด
ของอีกที
บ้าง
โอเคนะ
ไปเอาของค่อยมาเธอเนี่ย ทางนี้ต่ำๆ
โอเค นี่นะคะ
จ้าผัดกะเพราเอ็นไก่
เอาพะโล้ไปให้อาชิ
เราใส่จานหรือ
เราก็ไปเอาถุงมาสิ
หัวเจ้าไม่ได้มาบอก
มันใส่คนมันกล่อง
ไปแล้ว
ใครไปรับพระ
อันนี้ผัดเอ็นไก่เนาะ
ไปแล้ว
ไก่
อันนี้ก็นะคะเมนู มีอะไรผัดวุ้นเส้น มีของหวาน มีแกง
นี่เด้นี่บ่เพะ
มันมีมันมีส้มไหม
จะไปโชว์
ซ้อนเขายังไม่ได้มาเลยเฮ้ยมาเอามาได้ ไม่ได้อันสูตรได้
ของแห้งด้วยค่ะเฮ้ยของ
ของแห้งยังไม่จัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดมันมีไข่ต้ม
สะสมไว้ก่อน
มันหลายเราได้กินนะ
นี่เดี๋ยวมันได้ของแห้งมาเสร็จแล้ว เม็ดผ้าเสือมาเนาะ
มันอันนั้นกัด
มันหลายแล้วนี่เป็นเถอะ
เออเยอะมันลายละ
ข้าวหลายเมนูนะคะ
มันลายละ
เอาไปแต่กิน
มี ราดหมู
ผ้าพอดีเนาะเฮ้ยพอดี
มีพะโล้
ทางนี้จะไปขุดมัน
ว่า
นี่นี่ต้มไก่
ฮะ
เอามาไว้พี่เลย
น้อยพวก
เพื่อว่ามันก็ส่งโมงคนนั้นละ แล้วหมู่บ้านก็ลูกก็ยางโห ปิดงัดงัดไม่ได้
ย่างของหวานจาน
จานของแห้งกับไข่
ของเสริมเฮ้ย
ไม่มีจานค่ะจานเอามาสิจัดมาสิ
ผัดวุ้นเส้นบอก
ฉันรออันอันตักอยู่ มีส้มไหมจ๊ะแม่บุญถิน
ไม่ได้ก็เจ้าได้เอาถุงมาหยิบเสื้อมือเอา
ที่เราถุงได้ป่ะจ๊ะแม่
ถุงใส
นึกไม่ได้นี่นะ
โอ้จ้ะ
นึ่งผัวก็เฮ้ย
ไม่เป็นไรฉันมีส้มแล้ว
เออ
เตรียม กับข้าว
เออรัดอยู่ทางคุณด้วยเด้อ
อ้าวสิบล่ะสิบกว่าล่ะ stop ไว้ล่ะ
เออโอเค
เอาตื่นแล้วได้เฮ้ย
ไม่ใช่เราไปเอาเสื้อผ้าเสื้อผ้า
อ่า
มาแล้วช่วย
เฮ้ยมาแล้วเด้อเต็มตู้เด้อเพื่อเราเอาอันนั้นน่ะ
ดับไปก่อน
นี่ก็ เป็นบรรยากาศนะคะ ก็เตรียมนะคะ ที่ใส่บาตรนะคะ เรากำลังไปรับพระอยู่นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ สุดคึกคักนะคะ
เอาตรงนี้อยู่นั่นล่ะเอาตรงนี้อยู่นะมา
จัดปกติแหละวางไข่เป็นลูกสองลูกไหมของของคอยกระเจียวลูก
เออวางเป็นลูก
ถ้างั้นใส่เป็นถ้วยไหม
ดูสิละหน่อย
จานใหญ่มันไม่มีอะไรเลย
เขาบอกว่าแต่งผ้า
อ๋อคือเข้ามาแท้
เขาเอาผ้าพระพุทธลงไปให้เอาเบิร์
พอพูดก็มันแปดแล้วนะ
บอกโอเคโอเคโอเค
นี่ยังมีถ้วยนึงเลยแก้วเพราะว่ามันข้าวยังไม่ได้ทำ
แปดกระตุกเย็ด ยกลง
นะเอาลูกไป
ไปไปไป
แกงไก่บ่
แกงไก่
นี่นี่นี่นะ
แกง
นี่ มาพี่มา ที่เลืออันนั้นเลยจ้ะ จองมาตักเลย
นางที่ทางหน้าหลายเราเจ็ดเอง
เออ นางรวบผูดด้วย
เรายางเนี้ยลูกเนี้ย
เขาบอกจัง
แกง
โอเคนะ
แล้วไอ้นั่นนี่เลยเอ้ยข้าวดิ
คุณแล้วจานผลไม้ยัง
มันเต็มแล้ว
เออไว้คุณก็ได้
อันนั้นมันเต็มมาแล้วมั้ง
เออยังเอาคนดีไป
มั่งถึงบ่ เขาไม่ได้หลาย
กินแล้วเนาะเฮ้ยอย่าลืมนะเฮ้ยต้มได้ต้ม
ยกยกยก
ใส่ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวยังเยอะเข้าไปน้ำล้างเนาะต้มได้
โอ้ได้ตับ เออตับใหญ่แต่ว่า
ไหนก็ได้
พอละ
เข้าหน่อยเข้าบ่ลูกเข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง
มาตักระเบิดมัน
พ่อมแล้วเว้ย
บอกมันไม่เห็นบอก
แล้วนางก็แบหน่อยยื่นไปไหม
อันนี้ตัก
เออขอบคุณสนิทแล้ว
น้อยทำ
เออ